Chioce of History สวัสดีครับ คลิปนี้เอาเป็นแบบทางการก็เลยนะครับ ไม่ได้พูดแบบนี้มานานแล้ว เอาละครับ พูดถึงการประหารชีวิตมันคือการลงโทษที่หนักที่สุดในการกระทำความผิดใช่ไหมล่ะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายอาณาจักรหลายชนชาติเลย ที่มีการประหารชีวิตด้วยพิธีแปลกๆนะครับ และค่อนข้างจะโหดร้ายกันมากเลยทีเดียวครับ ชนชาติสยามของเราก็ไม่ต่างกับชนชาติเหล่านั้น เรามีบทลงโทษประหารชีวิตแบบสุดเหี้ยมโหดเหมือนกันนะครับ ถ้าพูดถึงการประหารโหดสุดๆของพวกเราชาวสยามเนี่ยก็น่าจะเป็นการประหารทั้งโคตรหรือการประหารเจ็ดชั่วโคตรนั่นเองครับ ซึ่งทำให้เกือบจะสิ้นวงตระกูลกันเลยทีเดียว ใน อี พี นี้เนี่ยผมเลยจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวการประหารเจ็ดชั่วโคตรกันครับ ว่าเวลาที่ประหารเนี่ยเขานับใครที่เกี่ยวข้องกันบ้าง และกฎมนเทียนบานกล่าวถึงการประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตรไว้ว่าอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ คำว่าเจ็ดชั่วโคตรตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระบุว่าหมายถึงวงศกุลที่สืบสายโลหิตซึ่งนับตั้งแต่ตัวเองขึ้นไปสามชั้นคือชั้นพ่อชั้นปู่และชั้นทวด กับนับจากตัวเองลงมาอีกสามชั้นครับคือชั้นลูกชั้นหลานและชั้นเหลนรวมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเจ็ดชั่วโคตรพอดีครับซึ่งไม่นับผู้หญิงรวมด้วยที่ไม่นับผู้หญิงรวมอยู่ด้วยนั้นเขาสันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจากการที่ผู้หญิงจะถูกริบเป็นราชบาทตอนที่ผู้ตายถูกประหารไปครับ ไอ้คำว่าเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยมันยังมีปรากฏในพระอัยการกบฏศึกกฎหมายตาสามดวงซึ่งกล่าวถึงโทษของผู้เป็นกบฏต่อแผ่นดินหรือปลงพระชนพระมหากษัตริย์หรือเอาใจออกหากเข้ากับฝ่ายศัตรูหรือกระทำการเป็นไส้ศึกครับจะต้องได้รับโทษสามสถานคือ หนึ่ง ริบราชบาทแล้วให้ประหารให้สิ้นทั้งโคตร สอง ริบราชบาทแล้วให้ประหารเจ็ดชั่วโคตร สาม ริบราชบาทแล้วให้ประหารตัวผู้กระทำผิดแค่เพียงคนเดียวครับในพระอัยการกบฏศึกเนี่ยนะครับเขายังระบุไปว่าสมมุติว่าถ้ามันนับขึ้นไปไม่ถึงสามชั้นและนับลงมาไม่ถึงสามชั้นล่ะจะทำยังไงมันก็มีข้อสันนิษฐานว่าถ้านับลงมาจากตัวเนี่ยมีแค่สองชั้นคือมีลูกและหลานแต่ยังไม่มีเหลนเนี่ยก็อาจจะต้องนับขึ้นไปจากตัวอีกสี่ชั้นครับเมื่อรวมกับตัวผู้กระทำผิดแล้วก็จะครบเจ็ดชั้นหรือเจ็ดชั่วโคตรพอดีนั่นเองกฎการประหารเจ็ดชั่วโคตรนั้นนะครับสืบเนื่องว่ามันมีการบัญญัติไว้ในกฎมนเทียนบานและกฎหมายที่เกี่ยวกับลักษณะกบฏศึกครับเป็นการนำมาใช้กับคนหรือพวกที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อบ้านเมืองบุคคลประเภทนี้ถือว่าเป็นกบฏต้องถูกประหารชีวิตเท่านั้นครับการลงโทษนั้นไม่เพียงแต่ลงโทษผู้กระทำผิดเท่านั้นแต่ต้องรับโทษร่วมกันถึงลูกเมียหลานปู่ย่าตายายที่เรียกกันว่าฆ่ากันทั้งโคตรหรือฆ่าเจ็ดชั่วโคตรครับการนับชั่วโคตรนั้นก็นับจากตระกูลฝ่ายชายและฝ่ายหญิงโดยต้องฆ่าให้ครบทุกเครือญาติครบเครือญาติเนี่ยจะหมายถึง หนึ่ง นักโทษและเมีย สอง ลูก สาม หลาน สี่ เหลน ห้า พ่อแม่ หก ปู่ย่าตายาย เจ็ด ทวด นั่นเองครับ ทีนี้ท่านผู้ฟังสงสัยกันบ้างไหมล่ะครับว่าทำอะไรผิดถึงได้รับโทษประหารเจ็ดชั่วโคตรบ้างผมจะพาไปดูเกี่ยวกับกฎมนเทียนบานที่เกี่ยวข้องกับการลงโทษสมัยโบราณที่พอจะค้นพบได้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างไปติดตามกันดูครับความผิดกรณีที่หนึ่งก็คือถ้าพระมหากษัตริย์เสด็จประพาสทางเรือห้ามทำให้เรือร่มเรือเอียงอย่าทำให้ตกเรือถ้าตกเรือให้ช่วยที่รอดพ้นจากอันตรายให้ใช้ไม้หรืออุปกรณ์อื่นๆช่วยให้พ้นอันตรายหรือไม่ก็โยนลูกมะพร้าวให้เกาะถ้าช่วยให้รอดจากอันตรายได้ให้พ้นโทษหรือถ้าผู้ที่โยนลูกมะพร้าวให้เกาะจนรอดพ้นการจมน้ำนั้นให้ตกรางวัลเป็นเงินสิบตำลึงพร้อมกับขันทองคำหนึ่งใบ กรณีที่สองนะครับถ้าเสด็จทรงม้าหรือทรงช้างการทรงช้างให้พลช้างทำขื่อคาใส่คอช้างทำเฉลียงที่ประทับบนหลังช้างให้มั่นคงถ้าช้างพยศเนี่ยให้บังคับช้างให้เชื่องพยายามระวังอย่าให้เกิดอันตรายถ้าพระที่นั่งบนหลังช้างหรือหลังม้าเสียหายเนี่ยหรือพระราชาเป็นอันตรายพลช้างต้องได้รับโทษให้ฆ่าเสียทั้งโคตรครับ กรณีต่อมานะครับก็คือถ้ารับนางสนมเข้ามาในวังตำรวจผู้มีหน้าที่ขานขันหมากต้องร้องแห่ขันหมากถ้าไม่ร้องแห่ขันหมากตามหน้าที่ต้องรับโทษแหวะปากหรือมีพระราชพิธีต้อนรับแขกต่างเมืองขณะแขกต่างเมืองเข้ามาถวายบังคมต้องร้องรับพิธีหากบกพร่องต่อหน้าที่ให้ฆ่าเสียทั้งโคตรครับ เห็นไหมครับว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี้ยจริงๆมันอาจจะดูเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยกฎมนเทียนบานหรือลักษณะอัยการกบฏศึกเนี่ยนะครับมันค่อนข้างมีบทลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรงเลยโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นั้นจะทำให้คนกระทำผิดเนี่ยถูกประหารทั้งโคตรหรือถูกประหารเจ็ดชั่วโคตรกันได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวครับ ในยุคสมัยก่อนนั้นนะครับนอกจากจะมีกฎมนเทียนบานแล้วเนี่ยมันยังมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งที่บัญญัติไว้นะครับเรียกว่าลักษณะกบฏศึกมันเป็นบทลงโทษผู้ที่ทำตัวไม่ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินและสถาบันพระมหากษัตริย์ครับโดยการกระทำผิดกฎมนเทียนบานนั้นเนี่ยในที่นี้ผมจะขอยกตัวอย่างที่มันสำคัญสำคัญเพียงสี่กรณีดังนี้ครับ กฎหมายข้อที่หนึ่งที่จะทำให้เราโดนประหารทั้งโคตรหรือโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรนั้นนะครับมันมีสี่กรณีผมจะอธิบายดังนี้นะครับกรณีที่หนึ่งคือผู้ใดมีจิตใจมักใหญ่ไฟสูงเกินตัวทำการคบคิดทำการกบฏประทุษร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์ทำร้ายพระองค์ด้วยยาพิษทำร้ายด้วยอาวุธจนสิ้นพระชนแบบนี้โดนประหารทั้งโคตรหรือเจ็ดชั่วโคตรนะครับกรณีที่สองก็คือพระเจ้าอยู่หัวโปรดปรานผู้ใดจนแต่งตั้งไปปกครองเมืองหน้าด่านหรือเมืองประเทศราชแล้วไม่ใส่ใจนำเครื่องราชบรรณาการที่เป็นข้าวของทองอาหารเสบียงมาถวายเป็นประจำทุกปีเนี่ย ถือว่าเอาใจออกห่างถือว่าเป็นกบฏเมืองครับแบบนี้ก็โดนประหารเจ็ดชั่วโคตรเหมือนกัน กรณีที่สามผู้ใดมีจิตใจฝักใฝ่เอาใจศัตรูร่วมสมคบกับข้าศึกนำทัพมาเบียดเบียนพระนครก็โดนประหารเจ็ดชั่วโคตรเช่นกันครับกรณีที่สี่ผู้ใดนำความลับของบ้านเมืองไปบอกข้าศึกทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเมืองอันนี้ก็โดนประหารทั้งชั่วโคตรเหมือนกันนะครับโดยความผิดทั้งสี่กรณีข้างต้นที่ผมกล่าวมาเนี่ยถือว่าเป็นความผิดที่รุนแรงครับถึงขั้นอุกฤษเลยก็ว่าได้เป็นความผิดที่หนักร้ายแรงให้อภัยไม่ได้เลยครับโดยมีโทษเพียงสถานเดียวคือโทษประหารชีวิตครับและก่อนที่จะนำตัวคนที่กระทำผิดและก็ญาติผู้กระทำผิดไปประหารชีวิตนั้นนะครับจะต้องมีการทรมานให้ครบเจ็ดวันก่อนถึงปล่อยให้ตายได้นะครับถ้าไม่ครบเจ็ดวันห้ามทำให้ตายเด็ดขาดขณะทำการทรมานให้ตายนั้นนะครับอย่าให้เลือดหรือเศษอวัยวะส่วนใดตกลงพื้นดินจะทำให้เป็นเสนียดแก่แผ่นดินครับหลังจากทรมานจนตายแล้วให้ใช้ผ้าห่อน้ำเลือดห่อน้ำหนองและอวัยวะต่างๆที่เป็นซากศพใส่แพไปแล้วปล่อยให้ลอยน้ำไปตามกระแสน้ำครับและมันจะมีกฎหมายอีกบางข้อนะครับที่ทำให้ตัวผู้กระทำผิดเนี่ยพอทำผิดแล้วจะถูกประหารทั้งโคตรหรือเจ็ดชั่วโคตรครับกฎหมายอีกข้อหนึ่งเขาบอกไว้ว่า ถ้าพระเจ้าอยู่หัวทรงเลี้ยงดูโปรดปรานแล้วประทานยศศักดิ์ให้ให้ตำแหน่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีจิตใจคิดการใหญ่ใฝ่สูงเกินศักดิ์ยกทัพเข้ายึดเมืองทำการประทุษร้ายพระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์ต้องมีโทษหนักแบบนี้นะครับก็ให้ฆ่าทั้งโคตรหรือฆ่าเจ็ดชั่วโคตรเลยเหมือนกัน และมีกฎหมายอีกข้อนะครับที่เขาระบุไว้ว่าบุคคลใดก็ตามที่พระเจ้าอยู่หัวแต่งตั้งให้มียศตำแหน่งเป็นในหมู่เป็นในกองเป็นในหมวดหรือเป็นข้าราชการรับใช้บ้านเมืองเนี่ยพอถึงเวลามีภัยมีข้าศึกมาประชิดเมืองนะครับบ้านเมืองระส่ำระสายแต่ไม่ยอมช่วยราชการบ้านเมืองแต่กลับพาครอบครัวญาติมิตรไปยอมเข้ากับข้าศึกหรือไม่ก็ไปแอบซ่อนตัวอยู่ในป่าในถ้ำเวลาภัยมาหนีเอาตัวรอดครับพวกนี้เนี่ยท่านว่าเป็นกบฏกฎหมายเนี่ยเลยบอกว่าให้ฆ่าพวกนี้เสียทั้งโคตรนะครับเพื่อให้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป และนี่ก็คือประวัติและเรื่องราวของการประหารเจ็ดชั่วโคตรกันนะครับว่าเขามีการนับโคตรกันอย่างไรและมีความผิดในสถานใดบ้างที่จะได้รับการประหารเจ็ดชั่วโคตรครับ อี พี นี้คงจะพอให้ผู้ติดตามรับฟังได้นำไปเก็บไปเป็นความรู้เพิ่มเติมเก็บมันลงในกระเป๋าความรู้ของทุกท่านกันนะครับเผื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ใช้นะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้า อี พี นี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเช่นเดิมครับผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับผมรับฟังทุกคอมเมนต์เลยเอาเป็นว่าเราเอาความรู้มาแชร์กันเยอะๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ Chioce of History ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ